ในวันนี้นะครับผมเราจะมาทำการล่ากลุ่มโจรสลัดโดยใช้เลือดเพียงแค่หนึ่งร้อยแต่กูจะอัพแค่สายผลเท่านั้นนะครับผมมารอดูนะครับผมว่าในครั้งนี้เราจะสามารถตี raid ได้หรือเปล่าและผมจะได้ผลโหดๆบ้างไหมโอเคเดี๋ยวเราไป restart กันก่อนดีกว่านะครับผมผมกะว่าจะเพิ่มความยากไปด้วยโดยการที่เราจะรี melee นะอ่าเริ่มต้นมามันก็จะมีแค่หนึ่งร้อยแบบนี้นะครับผมเราจะเอาอัพแบบให้เต็มเลเวลผมไปเลยนะเพราะว่ามันน่าจะเหลืออยู่แล้วล่ะผมจะอัพแค่ fruit ก่อนส่วนค่ายเจ้า melee เนี่ยผมกะว่าจะอัพให้มันให้มันเพิ่มมากลายเป็นสัก ห้าพัน อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเพื่อให้มันสามารถที่จะใช้เรื่องของ skill ผลได้อยู่นะครับผมสัก สองพัน ละกันโอเคสักประมาณนี้นะครับผมไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าไอ้ตัวพวกนั้นอ่ะมันน่าจะง่ายอยู่เว้ยแล้วผลที่เราเลือกนะครับผมเอาเป็นผลอะไรกันดีนั่นก็คือผลหมาป่าสุดมาแรงของเราณตอนนี้โอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะไปรอตีกันเลยดีกว่ารอบแรกเฮ้ยนี่เดี๋ยวเราไปหาผลกันก่อนดีกว่าทิศทางประมาณนี้โอเคยังไม่ใช่แม่งเกาะเค้กชัวร์ไว้ทุกคนจากประสบการณ์มามามาอยู่ตรงไหนวะเอ้าเฮ้ยอยู่ตรงเกาะนู้นครับผมกูเห็นแล้วเหมือนเป็นผล rocket ปะวะน่ะใช่ครับผมแม่งคือผล rocket นั่นเองกระจอกมากครับผมอะไรลอยมาเฮ้ยร้าน Crystal Shop มีทุกอย่างสำหรับเกมมาแรงเพชรวิบวับใน เก้าสิบเก้า คืนหรือจะเป็นต้นไม้โจมตี brainrot สุดเฟี้ยว game pass กับการกดผลใน Blox Fruits บริการตัวเองได้ง่ายๆผ่านเว็บพร้อมมีแอดมินให้คำปรึกษาตอบเร็วทันใจได้ของไวปลอดภัยร้อยเปอร์ร้าน Crystal Shop สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเดี๋ยวผมจะไปทำการสุ่มผลก่อนด้วยนะครับผมอีกแค่ไม่กี่นาทีไอ้เจ้าโจรสลัดเนี่ยมันก็จะเกิดแล้วด้วยนะฮะนี่กูพุ่งมานิดเดียวเองนะเนี่ย stamina แม่งจะหมดละไม่เคยใช้ชีวิตแบบนี้มาก่อนเลยไปไปไปสุ่มครับผมปึ๊บโอเค ผลโหดผลโหดขอโหดโหดโอ้โอ้แม่งเอาผล dark ให้กูด้วยเดี๋ยวเราไปรอกลุ่มโจรสลัดเกิดนะครับผมทุกคนจังหวะนี้กูก็ชาร์จรออะไรเรียบร้อยหมดแล้วเกิดแล้วนะครับผมทุกคนได้เวลาแปลงร่างวู้วู้โอ้โหกูออกห่างก่อนเลยกูจะไม่เข้าใกล้แล้วก็ใช้ฮาคิสังเกตในการช่วยปั๊บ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 ใช้คำรามแต่ว่าเราต้องอย่าพุ่งเยอะนะครับผมไม่งั้นกูอาจจะ stamina หมดนะฮะชนโอ้มันจะต่อยกู ยิงยิง สัตว์ skill ไปโอ้โหดีนะเนี่ยกูเปิดฮาคิสังเกตเอาไว้นะครับผมกูห้ามปิดเลย อันนี้เนี่ยตัวช่วยเอานานไง รอบแรกกูก็โดนแล้วนะครับผมทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครแม่งพุ่งมาหากูเมื่อกี้นี้ มาสิกูพุ่งกลับหายไปไหนแล้ววะ อะไรโอ้โหกูตีไม่ทันเหรอวะเดี๋ยวน้องไม่ทันได้ยังไง แซดเลยแม่งตายฟรีไปหนึ่งรอบนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันรอบหน้านะฮะผลเกิดนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลองตามหาผลดูก่อนก่อนนี้เปล่า ไม่ใช่ อาจจะเป็นเกาะนี้อ่าใช่ครับผมโอเคไปตามหากันทางไหนวะอ๋อทางด้านหน้าครับผมอยู่แถวนี้ยังไม่เจอเลยอ่ะเฮ้ยผลอะไรวะ ผลกระจอกครับผมโอ้โหแม่งผลนกนี่เองกูจะไม่เอาผลนี้โจมตีเด็ดขาดกูบอกให้เดี๋ยวเรามาสุ่มผลกันด้วยดีกว่านะครับผมทุกคนสุ่มให้กับ stamina สุดน้อยของเราไปฮะไปฮะเผื่อได้ของดีขอผล leopard ครับผมผ่านหน้ากูไปหนึ่งเออไม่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 อีกหน่อยนึงนะทรายก็ยังดีดีกว่า rocket ครับผมเศร้าใจว่ะเอาอีกแล้วแม่งเกิดมากูไม่โอ้โห กูจะตีทันไหมเนี่ยรอบนี้ผมลืมดูอีกแล้วนะครับผมทุกคนแม่งเกิดมาก่อนหน้านี้อีกแล้วเว้ยไม่ตามเวลาเลยรีบคำราม รีบโจมตีโอ้ไม่ทันว่ะกูตายอีกแล้วสองรอบแล้วเนี่ยถ้ากูตายฟรีนี่กูอย่างโกรธเฮ้ยโอ้โหสามรอบแล้วเรียบแล้วแม่งหายอีกแล้วอะไรวะ แม่งเกิดไม่ตรงเวลาเลยอ่ะจริงๆมันต้องเกิดอีกสิบนาทีนะครับผมแม่งเกิดก่อนโธ่ ผลเกิดแล้วนะครับทุกคนแปดร้อยเมตรน่าจะเป็นที่เดิมแน่เลยอ่ะกูโผล่มาปุ๊บก็ใช่เลยนะครับผมและจะผลกากเหมือนเดิมปะวะโอ้เหมือนจะเป็นผลกากครับผมใช่ ผลสโมกนั่นเองเว้ยทุกคนผลกระจอกแถมแม่งมีบอสตรงนี้ด้วยเราแหย่แม่งเล่นไหม โอ้ กูไปละการสุ่มผลของเราสุ่มได้แล้วหรือยังคิดว่าน่าจะได้แล้ว random by จัดมาเลยครับผมโอ้โหขอผลโหดๆเทพๆโว้ ดวงกูมันไม่มีขนาดนั้นเลยหรอ rocket อีกแล้วอ่ะทำไมดวงกูแม่งเจอแต่ผล rocket ตลอดเราจะรอตีนะครับผมรอบนี้กูจะเฝ้าเลยน้องไม่มีทางพลาดเฮ้ๆผลจากการที่กูนั่งเฝ้าเอาไว้นะครับผมรอบนี้แม่งยังไม่เกิดเลยและเราเปลี่ยนผลนะครับผมมาใช้เป็นผลมังกรคิดว่ามันน่าจะรอดได้นะเมื่อไหร่จะมาวะน้องมาแล้ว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 เว้ยอยู่ไหนอย่ามา jump scare ใส่กูก็พอไม่โดนเลย โดนหน่อยนิดนึง ปาใส่เลยเอ้า อะไรวะแม่งโดนง่ายเกินยิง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 ปั๊บ ตูมโอ้มันตามกูมันยังไม่ตายหมัดฟันด้วย อืมกูโหดๆอยู่แล้วเอาโหดๆสา skill ต้องไม่มีใครตีกูได้จับครับผมแล้วปาใส่เฮ้ยผลมังกรแม่งเอาได้อยู่นะเนี่ยน่าจะไหวอยู่เฮ้ยกูเห็นเอฟเฟกต์ดาบโอ้โอตอนนี้ผมรู้สึกว่า stamina เราไม่น่าพอเลยว่ะทุกคน เอ้า เอ้า กลางอากาศไม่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 กูจะไม่ตายอีกเป็นครั้งที่สามสี่หรอกนะ เอ้ามึงโอ้โห พอพอพอเราไม่ใช้แล้วนะครับผมไอ้ skill X อันนี้อ่ะ เฮ้ยมาแล้วว่ะทุกคน อืมตัวที่ให้ผล ครั้งแรกที่กูจะตีได้อย่านะ อย่านะโอ้โหแม่งว้ามาหากูด้วยกูเอาตัวนี้ก่อนเลยทุกคนว่าผมจะตีธรรมดาได้ไหม มีสิทธิ์ไหมอะไรอ่ะมันค้างทำไมวะขอหน่อย อืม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 โดนนะบ้าง Combo ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะกูแม่งได้แบบผลกระจอกเฮ้ยเรายังฟันได้อยู่ว่ะทุกคนเดี๋ยวผมตีให้แบบ complete ไปเลยนะครับผมมันจะขึ้นว่า good job นะถ้าเราตีจนสำเร็จแล้วมีเหลือตัวเดียวใช้ skill X ได้ป้ามเรียบร้อย combo ครับผม good job เราได้เป็นผลกระจอกอีกแล้วว่ะทุกคนไม่ไหวนะแบบนี้ rocket แบบสองรอบติดผลเกิดนะครับผมพันเมตรนะฮะทุกคนผมว่าน่าจะเป็นเกาะทีกีอัลโพสแล้วมันจะเป็นเกาะไหนได้วะลองดูเกาะนี้ดิมันคือเกาะหัวกะโหลกหรือเปล่าใช่ อยู่ตรงทางทิศทางนี้ผลโหดหรือไม่ขอผลดีๆได้ไหมกูเกลือมานานแล้วยังไม่เห็นผลนะครับผมน่าจะต้นไม้นี้โอ้กูเกลืออีกแล้วแม่งไปไหนตอนไหนกูก็มีแต่ผลกระจอกติดตัวนะครับผมผมคิดเอาไว้ว่าในรอบนี้นะครับผมเราจะทำการใช้ผลคิซึเนะในการโจมตีดูลองสลับกันดูบ้างนะครับผมคือผลมังกรเนี่ยมันค่อนข้างการันตีไปแล้วนะครับผมว่าตีได้แน่นอนคิซึเนะผมก็คิดว่าน่าจะตีได้นะอ้าวมาแล้วนะครับผมทุกคนอืมปั๊บ อย่าเพิ่งมีใครสาด skill มา skill C จัดไป skill X ไปต่อว้าว หลบโอเคฟันได้หนึ่งตัวคุ้มครับผมยิง โอ้เกือบแล้วกู skill X ไปต่อ เฮ้ยอะไรอะ warp มาทำไมฟันธรรมดาเฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะฟันธรรมดาได้อยู่เว้ยทุกคนเฮ้ยทำไมโอ้ทำไมฮาคิสังเกตกูไม่ทำงานวะโอ้โหสามหางที่กูสาชาร์จไว้กูเอาตัวนี้ก่อนเลยโอเคหลุดเดียวครับผมฟึบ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 เอ้ากูอีกแล้วโอเคกูจะจำไว้เอสคิโมตัวนี้ เอสคิโมแม่งอยู่ไหนวะหวัดดีชาวเอสคิโมโอเคกูเจอแล้วโอ้ฟันไม่โดนเลยนะครับผมแจมเฮ้ยโอเคมันใช้ skill แล้วเว้ย โอ้แม่งเอ้ยยังมีอีกตัวนึงนี่หว่าค่าหัวกูจะหมดแล้วเนี่ยไอ้น้องเอออย่านะอย่านะอย่านะกูกลัวน้ำแข็งมึงมากเลย อะไรวะเนี่ยกี่รอบแล้ววะทุกคน ผลคิสเน่แม่งไม่ค่อย work ว่ะอันนี้ไม่แจมไม่แจมกูตายบ่อยเกินกูตายบ่อยเกินไม่ได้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 กูหาตัวก่อนตัวไหนที่แม่งจะให้ผลกูวะอยู่ไหน ตัวให้เอ้า อะไรวะทำไมมันแม่นจังเลยอะแม่งโคตร aimbot ด้ากูเจอแล้วตัวให้ผล ตายได้ทีเถอะแม่ตัวนี้ปะวะ ไม่ใช่ครับผมไอ้นี่เอสกิโมโอ้แล้วแม่งเหลือเอสกิโมกันทั้งนั้นเลยเอสกิโมยังไม่ยังไม่ตุยอีกเหรอวะนานจังเลยกูกลายเป็นหมาแล้วตอนนี้ฟัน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 จังหวะนี้จังหวะนี้ต้องรีบตีโอเคสวยครับผมแม่งผลกระจอก กูสาตายตั้งหลายรอบเพื่อผลทราย ไม่เห็นจะค่าหัวจาก สามจุดเจ็ด นะครับผมเหลือ สามจุดห้า กูจะเอามันต่อนะครับผมกูจะเอาให้ quest มันจะขึ้น good job สวยขึ้น good job เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเราค่อนข้างที่จะ success มากเอาล่ะเดี๋ยวเราไปตีรอบต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมคิดซื้อในกูบายแล้วและแม่งผลเกิดแล้วไงทุกคนแปดร้อยเมตรนะครับผมจัดไป ดูเหมือนมันน่าจะเป็นตรงเกาะพีนัทเว้ยไม่รู้ว่าใช่ไหม warp มา ใช่เฮ้ยผลแมกมาว่ะทุกคนกูเห็นแล้วโอ้มันก็ยังเป็นผลที่ดีมากกว่าที่เราตามหามาก่อนหน้านี้เยอะเลยเราจะไปลองสุ่มผลกันบ้างดีกว่านะครับผมสุ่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 มของดีหรือเปล่าไหนดูหน่อยสิจัดไป และผลที่เราได้ โอ้โหแม่งวนๆอยู่แค่เนี้ยวนๆอยู่แต่กับของกระจอกเรามาเลือกผลที่เราจะใช้โจมตีเจ้าพวกกลุ่มโจรสลัดกันดีกว่าเลือกไม่ถูกเลยกูเอาผลอะไรดีแวะลองเยติดูไหมอ่ะเยติจัดมาครับผมลองดูนะผมไม่รู้ว่ามันจะไหวหรือเปล่านะครับผมใกล้เกิดแล้วนะครับผม yes กูมารอเลยในรอบนี้สามสิบวินะครับผมโดยประมาณเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วทุกคนมันมาแล้วปั๊บ ก้อนบอลหิมะเอออันไหนที่มันเป็นเอสกิโมวะกูจะได้ไม่เข้าใกล้กูเจอแล้วชาวเอสกิโมปลาปลาก้อนน้ำแข็งดันอย่าอย่าเข้าใกล้กูปับ เฮ้ยนี่มัน skill อูนี่มัน skill C ผิด skill ไปหน่อยทำไมกู skill ไม่โดนใครเลยวะกูงงว่ะ หันหลังก็ bro โดนไปดิได้เวลาแปลงร่างเฮ้ยมันมีชาวเอสกิโมอะไรมาแถวนี้ปะวะกูกลัวกูกลัวเอสกิโมโอ้แบบนี้มันจะเสียเวลาเกินไปปะวะทุกคนดูดิกูใช้ได้แค่ skill Z อะไรอย่างเงี้ย skill C กูก็ไม่กล้าใช้นะครับ โอ้ แม่งแม่นจังวะเอสกิโมอ่ะมันดักกูได้หมดเลยโอ้กูร้องแล้วกูร้องเฮ้ย warp หนี warp หนีดันออกไปอย่าเข้าใกล้กู โอ้โหแม่งมาอีกแล้วกูตายเพราะชาวเอสกิโมเยอะมากไอตัวที่จะได้ผลอยู่ไหนวะหาแม่งก่อนเดี๋ยวกูจะตีแล้วไม่ได้ผลนะครับผมไม่ใช่อะไรเฮ้ยหลบหลบหลบมันจะหมดเวลาหรือยังวะกูกลัวมันหมดเวลาเฮ้ยกูเจอแล้วมันคือเชฟนะครับผมที่สามารถได้ผลไม้ปีศาจโอเคจัดไปครับโอเค โอเคลูกสมุนแม่งตายเหลือแม่งตัวเดียวปับ มานี่เร็วโอ้โอ้แม่งเกือบตีกูได้โอ้ โอเคนะครับผมเราได้มาเป็นผลแสงถึงแม้จะเป็นผลที่กระจอกอยู่นะครับผมเอาล่ะผลเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแม่งอยู่ด้านหลังกูด้วยแต่ทรงนี้กูว่าน่าจะเกาะเค้กว่ะมันดูแบบลดเยอะอ๋อไม่ใช่ครับผมเกรดที มาโอ้ยผลเจ็บว่ะทุกคนโคตรเจ๋งโคตรเจ๋งเฮ้ยแต่ว่าผลเจ็บกูมีครบหรือยังวะไหนขอลองเช็คหน่อยโอ้แม่งมีครบไปแล้วอ่ะทุกคนลองเอาผลเจ็บล่าดูนะครับผม ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าแต่ว่า skill มันค่อนข้างที่จะดีอยู่นะเว้ยโอเคถึงเวลาลองผลเจ็บปั๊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 บโดนอยู่ไหมโอ้ยโคตรแรงอ่ะ เฮ้ยอะไรอันนี้หลอกนะอันนี้หลอกนะฟึบลองดูก่อนกูไม่เคยใช้โอเคลองดู skill V ครับผม โหแม่งแลกกับ stamina ที่โคตรเยอะเฮ้ยหลบหลบปั๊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 บเจ็บนะเจ็บนะโดนเยอะอยู่โอ้ stamina แม่งหายเยอะมากเว้ยทุกคนโอ้โหกูเมื่อไหร่กูจะจำว่าว่ามันห้ามใช้โอเคดีนะเนี่ยที่มัน เอ โอ อี อยู่นะครับผมฮึบ อู้อู้เฮ้ยหลอดนี้มันคืออะไรโดดสูงอย่างนั้นเหรอหรือว่าโอ้ยแม่งแรงขึ้นเว้ยทุกคนแรงขึ้นแบบมหาศาล bro รอบนี้กูตายหนึ่งรอบกูจะให้แบบว่าตายแค่รอบเดียวพอนะครับผมจริงๆกูไม่ควรนะฮะทุกคนฮึบจับ โอ้โห ไหนดูดิแรงจริงเปล่าอือหือผลเจ็บแม่งแรงจัด โอ้อะไรวะกูตุยอีกแล้วรอบสองแล้วนะครับผมอะไรวะเนี่ยโดนโดนกูเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะตุย ปุ๊บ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 ฟันตีธรรมดาอะโชเดะชบชึบชึบชึบ อ่ะเดี๋ยวนะมันไปไหนเนี่ยเฮ้ยอย่าอย่าเล่นแบบนี้กูกลัวกลัวมึงหาย เฮ้ยเอาดีแม่งโคตรโหดนะทุกคนแหมสุดท้ายแล้วมันจะต้องให้ของดีกับกูเว้ยเพราะกูเกลือมาทั้งคลิปไงน้องว้าวสุดจัดจริงครับผมสุดท้ายแล้วเราได้มาเป็นผลเยตินะครับทุกคนเก็บได้หรือเปล่ากูมีทำไมวะทั้งสองผลโหกูหาเก่งจังเลยโอเคใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์หรือกด subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับผม see you again นะจ๊ะบ๊ายบายกูแดกโชว์เลย